กองทัพอากาศไทยเสริมเขี้ยวเล็บใหม่ด้วยเครื่องบินโจมตีเบาแบบ AT6TH Wolverine จำนวน 8 ลำจากบริษัท Textron Aviation Defense จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทั้ง 8 ลำนี้จะประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 411 กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ โดยเครื่องบินแบบ AT6TH รองรับภารกิจหลากหลาย เช่น การบินสนับสนุนทางอากาศ การลาดตระเวนรบติดอาวุธ การโจมตีทางอากาศ การบินค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ การสนับสนุนด้านการบรรเทาสาธารณภัย ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ โดยสมรรถนะของเครื่องบิน AT6TH สามารถบินได้สูงถึง 30,000 ฟุต ความเร็วสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลมากจนถึง 1,810 กิโลเมตร โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือระบบกล้อง MX-15DI สามารถถ่ายภาพความร้อน และสามารถซูมได้หลายระดับ พร้อมเลเซอร์ที่สามารถช่วยระบุตำแหน่งเป้าหมายได้ไกลถึง 20 กิโลเมตร โดยสามารถฉายเลเซอร์ให้กองทัพภาคพื้นเนี่ยสามารถมองเห็น และกองทัพภาคพื้นก็สามารถชี้เลเซอร์เพื่อให้เครื่องบิน AT6TH โจมตีเป้าหมายได้สะดวกยิ่งขึ้น ยังติดตั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี Data Link แบบ Link TH ระบบเชื่อมโยงมาตรฐานที่ทางกองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน มีระบบจัดการอาวุธที่สามารถใช้งานได้ทั้งระบบอาวุธนำวิถี ระเบิดธรรมดา และระเบิด 500 ปอนด์ รวมทั้งขีปนาวุธ AGM 114 Hellfire ที่มีพลังทำลายล้างสูง ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย AT6TH จึงสามารถรองรับปฏิบัติการทั้งกลางวัน กลางคืน ช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในมิติต่างๆ พร้อมที่จะรับมือกับภัยคุกคามและสนับสนุนความมั่นคงของประเทศสืบไป